สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำแฟนคลับวงการหมอลำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่สี่ยิบนะครับ เด็กน้อยคนหนึ่งที่บอกเลยว่าเสียงดีบ่ธรรมดาและล่าสุดก็ถือใจเป็นขวัญใจแฟนๆนะครับวงการหมอลำหลายๆคนติดตามน้องนั่นก็คือน้องอาย นะครับเด็กน้อยจากจังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมตอนนี้ไปเป็นลูกสาวโปรดนะครับไปเป็นลูกสาวของบอสนกโอ้ยเบิ่งแล้วฮักกันดีดูแลกันดีนะครับก็ดีอกดีใจถือว่าบอสนกนะครับได้เพชรเม็ดงามเลยบอกเลยว่าได้เพชรเม็ดงามพร้อมที่สินำไปเจียระไน ให้เป็นดาวเด่นในวงการหมอลำต่อไปอายุ แค่นี้นะครับพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้จบฮอดป.6 แต่ว่าเสียงพลังเสียงนี่สุดยอดอีหลีบอกเลยว่าบ่ผิดหวังอนาคตไปไกลอย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่าน้องน่ารักบ่อายที่สิร้องเพลงบ่อายกล้องกล้าแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวขันบ่เสียไปฟังนะครับเพลงนี้นะครับพ่อนกบอสนกนี่ว่าอยากฟังลองให้ฟังแน่เบยไปฟังน้ำเสียงพี่น้องว่าม่วนซำใด
บ่สะดือ
อืม
ตรวจกันนะ
ครับพี่น้องครับกำลังพาอีหลาหน่อยกลับบ้าน
เอกก็มาให้กำลังใจกันอยู่เนาะ
ม่วนคักสะอ่อนเสียงอีหลาหน่อยเด้ว่าซั่นว่า อีหลาร้องเพลงอันนั้นได้บ่ลูก
เพลงไหนอะ
เพลงอัน เขื่อนลำเปาวไหม
ได้อะ
ตี
ได้เบิร์ดซูแม่งอีดีวะ
เอา เอาพอขอดูลูกพอขอดูเอาขอตอนเกินขึ้นอีหลาเอาเสียงเต็มๆเด้อลูก
ละสายละมอยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เมิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา หน้า แฟนๆเอ่ย คนงามเอ่ย
นะ
<laughs> คือว่าเป็นของเขาเองวะเนาะ คือว่าเป็นของเจ้าของเองไหม มันคือว่าอะไรลูกเขื่อน
ทำนอง
เขื่อนลำเปาวผู้บ่าวน่ะไทยมาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระดิ่นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อน ทวง หนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแด อายนั้นไปเทแค่สาวไม่อีกมาเดินควง องค์หักแล้วหัวใจอกหักทั้งปวงน้ำตาสาวนาในหลวงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปาอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำเปา
ต่อลูกต่อต่อ
เอา
กำลังมวนเลย
แน่พี่จ๋าสาวลำเปล่าพี่วังเหลือ5 นาทีไข่หมายสงการวังห่วมฟังความเอวเอาเลยเศร้าบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าความหลังอายก็ยังโทรหาบ่มีวางเว้นเลี้ยวทั้งเส้นบันไดจนเก้าทุกคำแรงสับโทรหามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย ขัดของละขัดของแนวใดขัดของละขัดของแนวใดหรือว่าใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวมึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนฮักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนใจเพื่อรักพี่คุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
โอ้ยหนอหนอหนอ
ปล่อยนี้ปล่อยนี้เลย
เอาให้จบเร็ว
พ่อรู้แล้วว่าอีหลาจะได้โชว์หยังมันนี่ไล่นี่
เหลือแห้งทีวังดีวังห่วมฟังความไม่เว้าเลยเสาบ่โซ บ่เจอบ่สน
ถึงแล้ว
เลยครับบอสนรวม
โอ้ไม่ใช่
เอาบาไหมบาไหมขึ้นมาที่ใดอยู่ลูก
แน่พี่จ๋าเหลือแห้งพี่วังดีวังห่วมฟังความไอเว้าเลยเสาบ่สนหักเริ่มต้นความเก่าความนางอายก็ยังโทรหาบ่มีวังเวนเลี้ยวทั้งเส้นบันไดจนเก่าทุกคำแรงสับโทรหามันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตานั่งไหลลินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่า อาย
นั่นดีก็ยังถือ
เอ๊ะแล้วมันกระซ้ำบ่บัดคัดของคัดของได้
ยายตกใจ บอกผิดค่ะ
ฝากแฟนคลับนะครับ ติดตามเด็กน้อยคนนี้เด้อน้องอายน้องอายนะครับ เดี๋ยวแอดมินนี่สิเอามาอัปเดต เบิ่งความสามารถแล้วโอ้มักชื่นชอบนะครับ เดี๋ยวไปใส่มาใส่ติดตามไว้นะครับ ช่องเลาะหมอลำสิเป็นแฟนคลับน้องอายอีกหนึ่งช่องสินำมาอัปเดตสิติดตามผลงานสนับสนุนนะครับน้อง บอกเลยว่าถืออกถือใจนะครับหลายๆคนอย่างแน่นอนสนับสนุนน้องนะครับ จากเด็กน้อยคนนี้หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าชีวิตกับบ่ได้สวยหรูแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟน คลับหมอลำเสียงวิหกนะครับแล้วก็มาอยู่ในการดูแลของบอสนก รับรองว่าบอสนกสิเจียระไนนะครับ ให้โด่งให้ดังในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับ